สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมเปาแมวแซดตอนนี้เรามาอยู่กับเกม
ผู้ใดก็ว่าเจ้าผิดเด้
อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ เราว่าท่านได้เป็นเราไปตรวจเมื่อคืนนะ
แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้ผมเคยเล่นนะ
บ่แม่นแล้วว่าแต่นี้ไม่ใช่เอาเป็นนะ
ผมเคยเล่นเกมนี้
เอออีนั่นล่ะสนุก ให้แต่บ่ย้านเด้
แล้วมันมีการอัปเดตใหม่นะ
ผมไปนั่งอย่างเงี้ยเจ้าไปจักตุ่มเจ้าไปจักยามเมื่อคืน
นี่เล่นแบบนี้แล้วกัน
อ๋อ
ชายหาด
มันก็หลายอยู่นะ
มา นี่ เห็นไหมครับ
นี่ลูกนี้
เหมือน Melon Playground แต่เพียงแค่ว่ามันจะเป็นในฉบับของ
นวดไปบ่มาเมื่อคืนปกติบ่อยู่
เกมนี้
ปกติจะบ่
นะครับ ก็จะมีมนุษย์ pumpkin
ไหนของเรา ญาติอีกรอบของจิตใจกูคนกันเอาแล้วมั้ง
potato tomato
ออกไปเอาโคตรอยู่ได้
tomato แล้วก็อาโรบอท
ฮะ
เป็น
เออมันเมียนอยู่ได้เหมือนนะ
ไอ้นี่นะ เป็น NPC ทั้งหมดเลย
ทางมัน
แล้วก็ถ้าหากว่าจะเคลียร์เนี่ย
แต่ทางมันบ่งบอกเลยดิน่ะ
ก็เคลียร์ได้ตรงนี้นะครับ
ว่า ว่าผมมันคือการซ้ำ
นี่มีเคลียร์ everything ตรงนี้นะ หยุดเวลาได้ด้วย นี่เนี่ย
ครับผมจะออกไปเอากระโปงให้เขาครับ
เห็นไหมนี่ ชึกชึก
ที่ร้านคุณเดี๋ยว
ชึก
ตั้งเขาไว้
ชึก โอ้โห จุดศูนย์กลางของคนนะครับ ในเกม Melon Playground จะเป็นหัว ก็คือในเกม Melon Playground อ่ะ หากว่าเราหยุดเวลาแล้วดึงหัวเนี่ย
แล้วเป็นอะไรอ่ะพูดเสียง เป็นอะไรตาทำ
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรแล้วร้องไห้ไหม
ไม่
ฮะ
ก็ ในเกม Melon Playground นะครับ จุดศูนย์กลางของคนเนี่ย เวลาเราหยุดเวลาใช่ไหม แล้วเราดึงตรงหัวเนี่ย มันจะเป็นการดึงทั้งหมดเลย ดึงทั้งตัวเลยไง แต่ถ้าหากว่าดึงตรงแขนตรงขาจุดที่ไม่ใช่หัวมันจะแยกออกไปเลยนะ คือแบบอย่ามายุ่งอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ แต่ในเกมนี้ไม่นะ จุดศูนย์กลางของคนก็คือตรงนี้นะ นี่ ศูนย์กลางของคนตรงนี้ นี่นะครับ ชึบชึบชึบเห็นไหมครับ มันก็จะไม่เลื่อนตามนะครับ เหมือนใน Melon Playground แต่ในเกม Melon Playground เนี่ย ถ้าหากว่าเราลบ ขออภัยนะครับ ในเกม Melon Playground เนี่ย ถ้าหากว่าเราลบตรงหัวนะครับ ในเกม Melon Playground ถ้าหากว่าเราลบตรงหัวเนี่ย มันจะเป็นการลบทั้งตัวเลย แต่ดูนะครับ นี่ไม่นะครับ มันจะการลบหัวไปเลย แล้วคนก็จะตายไปเลยนะครับ เลือดออกกระเซ็นออกมาเลยเห็นไหมเนี่ย เพื่อนแขนเลย จุดศูนย์กลางของคนในเกมนี้ก็คือ นี่นะครับ ตรงส่วนกลางของตัวนะครับ ถ้า delete มันจะเป็นการ delete ทั้งหมดเลยนะ แล้วยังมีพวกสัตว์นะครับมีหมู มีลูกหมู มีไก่ มีลูกเจี๊ยบ แล้วก็มีไก่ที่โคตรน่ารำคาญ ไก่ตัวนี้มันจะน่ารำคาญนะครับ เพราะว่ามันจะบินไปเรื่อย แต่ไก่ตัวอื่นมันไม่ค่อยน่ารำคาญนะครับ แต่เต็มวัยมันน่ารำคาญกว่า เวลาเราจะทำการทดลองอะไรกับไก่ใช่ไหมพอมันไปแตะอะไรเข้าอยู่มันก็บิน เนี่ยมันบินนะ เหมือนมันฉกอ่ะ เนี่ยบินไปแล้ว
เปล่าแม่เรียกลูก
มาครับ เดี๋ยวผมขอแกะนี่ก่อน ผมกินข้าวโพดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเสกคนมาก่อนนะ แล้วนี่คือปืนช็อตไฟฟ้า นี่เนี่ย มันสามารถกดยิงได้โดยการคลิกที่ปืนนะครับ สามารถลากไปไหนมาไหนได้ พอได้ที่แล้วก็กดไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ แล้วมันจะช็อตให้ นี่เห็นไหมขาอ่อนเลย ช็อตหัว มันจะทำให้คนสลบไปแค่นั้นนะครับ แต่ไม่ถึงกับตาย เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาใหม่ ดู นี่ครับ มันจะลุกขึ้นมาใหม่ได้ มันจะไม่ทำให้ถึงกับตาย นะครับ แล้วถ้าหากว่าไม่อยากกดตรงอื่นเนี่ย ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ นี่ อันหนึ่ง สามารถกดตรงนี้ได้ ที่มันจะขึ้นมาตรงนี้ แป๊บนึง นี่ครับ เห็นไหม นี่ ตรงนี้ แป๊บนึงลากมาก่อน มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ลองดู นี่ ตรงนี้ นะครับ นี่เห็นไหม ขึ้นมาข้างๆไอ้ ที่มันเป็นกลมๆขาวๆตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่ครับ ก็สามารถกดยิงตรงนี้ได้เลย ถ้าหากว่ายิงแบบนี้มันจะเป็นการล็อกให้ด้วยนะครับ แต่ถ้ายิงแบบนี้มันจะไม่ล็อกให้ เห็นไหม แต่ถ้าหากว่ายิงแบบกดอย่างเงี้ย มันจะเป็นการล็อก เราก็สามารถยิงใน ไอ้นี่นะ ยิงในเปอร์เซ็นต์ในจังหวะนี้ได้นะ ยิงในทิศทางนี้ได้ ใช่ ยิงในทิศทางนี้ได้ตลอด ยกเว้นแต่ว่าปืนของเราจะไปชนกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำให้มันไม่ล็อก เป้า ไง ผมเคยเล่นเกมนี้อยู่นะครับแต่ก่อนมันจะเป็นแถบขึ้นมาตรงนี้ให้เราเลือกแล้วมันก็จะมีตัวละครมีของอะไรให้ เราเลือกมาบนแถบตรงนี้ เนี่ยที่ผมวงไว้ให้เนี่ยเป็นแถบตรงนี้ แต่ตอนนี้มันย้ายไปอยู่ตรงนี้เพื่อความสมจริงนะครับ ให้มันเหมือนกับ People Playground ของจริง Melon Playground ก็ลอกมาจาก People Playground แล้วไอ้เกมนี้มันก็ลอกมาจาก Melon Playground ก็คือลอกกันไปลอกกันมานั่นแหละ ข้าวโพดอร่อย อ่ะ โอ้ ข้าวโพดกระตาย โอ้ย <coughs> มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันที่ปืนอันนี้นะครับ ยิงเข้าไปบูบูบูมเอาไม่มียิงไหม บูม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  บูมยิงคนเลย นี่ แม้ก็จะมีรอยบาดแผล แต่มันไม่มีรอยบาดแผลแบบเป็นลึกๆเข้าไปอ่ะ มันเป็นร่องๆอ่ะ มันจะเป็นแค่มีเลือดออกมาเท่านั้นอ่ะ มันก็เหมือนเกม TSRP อ่ะใช่ไอเกมที่มันเป็นสติ๊กแมนอ่ะ TSRP เคยเล่นเปล่า นี่ แต่มันจะไม่มีบาดแผลนะครับ <coughs> แล้วนี่ก็คือแบ็คโฮ นี่เนี่ย ไม่ใช้ไม่ได้ล่ะนี่โอ้โหดูทุกอย่าง ดูแม้กระทั่ง หุ่นยนต์ tomato พริกพริกไก่ไก่และก็ไก่ เฮ้ย เรามาดูกันที่หุ่นยนต์กันบ้าง ปืนนี้ครับเป็นปืนที่โคตรโหดเลย นี่ มันสามารถยิงหัวคนแตกได้เพราะมันคือลูกซอง แต่ปืนนี่โหดกว่านะครับ โหดโคตรเลยแหละ มันสามารถฆ่าหุ่นยนต์ได้ภายในพริบตา นี่ เห็นไหมขาคนหายเลย ยิงปุ๊บหัวหาย ยิงตรงไหนส่วนนั้นก็หายไป นี่หายไปหมดหาย นี่ครับ ซึ่งเจ้าปืนนี้เนี่ย ฮะ ปืนนี้ก็คือปืนของไอ้นั่นอะ ปืนใน Melon Playground อะ เดี๋ยวพาไปให้ดู เดี๋ยวพา นี่ครับ นี่ ถ้าใน Melon Playground มันจะเป็นปืนนี้ เห็นไหม นี่ใน Melon Playground มันจะคือปืนนี้นั่นเอง ปืนที่มันยิงแรงๆอ่ะ แต่ในเกมนู้นกับในเกม Melon Playground มันต่างกันนะครับ ในเกม Melon Playground เวลาจะเสกของเนี่ย เราก็ต้อง ไปที่ของที่เราอยากจะเสกแล้วก็ลากออกมานะครับ แต่ว่าในเกมนู้นเนี่ย มันจะต้องกดแล้วก็คลิกออกมา เหมือนในตัวเกมจริงไง แต่ Melon Playground มันไม่ค่อยสมจริง มันเอาความรุนแรงอย่างเดียวอะ มันไม่ได้เอาความสมจริงไง มันเอาแค่ความรุนแรงให้เหมือนก็พอ นี่ เห็นไหม มันโหด ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นอะไรจริงๆจังๆกันบ้างดีกว่า เกมนี้อ่ะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่สมจริงนะครับ หุ่นยนต์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกับน้ำใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราให้หุ่นยนต์เดินไป เดิน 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 เดินไป โดนช็อต หุ่นยนต์ถ้าโดนน้ำมันจะช็อตนะครับ เอ้ยมันช็อต นี่ มันช็อตหมดเลย นี่ไง ถ้าคนโดนช็อตจากหุ่นยนต์ก็คือจะตายเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าโดนช็อตจากปืนช็อตไฟฟ้าจะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าหากว่าโดนช็อตจากหุ่นยนต์ก็คือจะตายเลย เห็นเกมนี้เนี่ย จะมีเป็นหมวดหมู่ เทคโนโลยีด้วยครับ จะเป็นเครื่อง เทคโนโลยีอะไรต่างไปซึ่งผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับสำหรับเกมนี้ คงจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมมากมายครับ นี่ มีไฟฉายด้วย นี่ไฟฉาย หลอดไฟ อ้าว หลอดไฟอ้าว หลอดไฟอ้าว ไม่แตกแล้ว เอา หลอดไฟอะไรทำไมมันบอบบางไงวะ What the fuck มันไม่ควรจะบอบบางขนาดนี้นะหลอดไฟอะ นี่เปิดโห เย้ หืม หืม นี่ นี่ ครับอ้าว ลืมบอกไปว่าเกมนี้มันสามารถโหลดมอดได้นะครับ ออกไปก่อน ต้องออกไปก่อนนะครับ มันโหลดมอดได้นะครับเกมนี้นี่ครับ ให้กดตรงนี้นะครับ นี่ที่เป็นภาษาอังกฤษ มี e ขึ้นนำหน้าตรงนี้ครับนี่ กดเข้าไป แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะเลือก ของหรือว่า NPC สมมติว่าผมเลือกของนะครับ มันก็จะมีมาให้เลือกว่าต้องการจะอะไรแต่ว่ามันยังไม่หมดภายในตัวเกมนะครับเขายังต้องอัปเดตอีกเยอะกว่าจะเอามาทั้งหมดนะ สมมติว่าผมเลือกระเบิด C4 ครับ ก็กดคำว่าโหลดนะครับแล้วก็ไปเอาภาพนะ แต่ถ้าหากว่าผมอยากเอาตัวละครมันก็จะมีขึ้นมาให้เลือก นี่มีตั้งชื่อให้มันนะครับ มีขยายส่วน body ของมันนะครับ มี save กับมีไอ้นี่ทดลองนะครับ เฮ้ย ลืมไปว่าเกมนี้มันมีปืนไฟด้วย เนี่ย โดนไฟเผาแล้ว ไปหาน้ำเร็วไปหาน้ำไปหาน้ำ ไปหาน้ำนี่มา ไปหาน้ำโอ้โอ้โอ้โดนไฟเผาโอ้โอ้ ไก่ เสกสิหมูมาวันนี้เราจะกินหมูย่างกัน อ้าว กลายเป็นหมูย่างเฉย หมูดิบ อ้าว นี่ เกมแหลกเกิน เอ๊ะครับ มีรถด้วย มีรถนะครับ ก็จะเป็น รถ อะไรทั่วๆไปนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บาย บวก อยากให้มี EP 2 กดไลค์กันเยอะๆนะครับ